ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อ อยากขอพรอะไรคะ
อยากให้ค้าขายร่ำรวยเลยล่ะค่ะ
รวยๆเฮงๆเนาะ
มีเงินใช้อย่างรวยๆเฮงๆ
ถ้ารวยแล้วคุณแม่อยากทำอะไรอย่างแรก
อยากไปปลดหนี้อ่ะมีหนี้อะไรก็อยากปลดให้หมด
ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อคุณพี่อยากขอพรอะไรคะ
รางวัลที่หนึ่งสักครั้งหนึ่ง เยอะไปไหม
เนาะ ไม่เยอะหนูก็อยากได้
เรา กำลังดีอ้าว
ลองแย่งกันแล้วโอเคพี่ก่อนแล้วหนูตามโอเคโอเคสาธ
เอาพี่ก่อนตามคิวโอเค เอุอ
ขอให้ตัวเองมีความสุขในทุกๆวันค่ะ มีแรงในการทำงานค่ะ ไม่ขี้เกียจ <chuckles>
แล้วทุกวันนี้มีความสุขยังคะ
ก็มีบ้างค่ะ
มีบ้างแต่อยากมีแบบสุดๆทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขอให้เศรษฐกิจประเทศไทยดีขึ้นครับ <chuckles> เพราะว่าตอนนี้ก็นั่นแหละครับตามที่เห็น
เท่าที่เห็นใช่ไหมคะแล้วไม่อยากขออะไรให้ตัวเองเหรอคะ
ครับ ก็ไม่ดีกว่าครับให้คนอื่นดีกว่า
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับ
ถ้าขอพรได้จะขออะไรคะ
จะขอให้ได้พรหลายๆข้อ
อ๋อเพราะ
เพราะว่า
จะได้ขอต่อไปเรื่อยๆเป็นคน มากๆเหมือนกัน
อันนี้เป็นพรแบบว่าขอล่วงหน้าได้ไหมคะ
ได้หมดเลยถ้าขอได้
เพราะว่าหนูเป็นติ่ง BTS เนาะหนูเป็นติ่งเกาหลี แล้วก็เขาจะมีอาจจะมี World Tour ในปี 2026 หนูอยากได้บัตร VIP ค่ะ นี่คือเป็นพรที่หนูอยากได้มากๆ อยากได้ติดขอบเวทีมากๆค่ะ
สาธุ ขอแค่นี้เองเหรอ
อยากรวยด้วยค่ะนั่น
นั่นอยากรวยด้วยโอเคสาธุนะคะ ขอบคุณค่ะ อยากขอพรอะไร Comment มา